สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมรวมทั้งลูกค้าผมนะครับ ที่สั่งน้ำผึ้งผมนะครับผมช่วงนี้ไม่มีนะครับจะว่าไม่มีก็มีอยู่ที่ผม เก็บไว้พิสูจน์ทดสอบเนี่ยนะฮะ หนึ่งหนึ่งนะครับผม2 3 4ส่วนขวดนี้ มีท่านหนึ่งส่งมาให้ผมนะฮะจากทางกทมหรืออะไรนี่นะฮะ1 ขวดกระทิงแดงนะครับกั๊กหนึ่ง ก็แช่ตู้อยู่นะครับผม พอเย็นแล้วเนี่ยมันจะเหนียว อย่างขวดนี้ที่ผมเคยออกคลิปไปครั้งก่อนนะครับ ดูความหนืดนะฮะ อันนี้ของปลอมครับผมชิมรู้รสเป็นน้ำตาลนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ สองขวดนี้ที่ผมออกคลิปไปก่อนนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูที่สว่างนะฮะ เนี่ยนะครับผม มันเป็นตัวนะครับผมอันนี้นะครับ ของปลอมครับผมอันนี้นะฮะ แต่ไม่ยอมเป็นไข่สักทีนะครับ ตั้งแต่เข้าพรรษานะครับผม ส่วนอันนี้ของผมนะฮะ ผมจะแช่ไว้จนกว่าจะเป็นไข่นะครับผมแล้วผมจะมาออกคลิปอีกรอบหนึ่ง อันนี้ที่ผมบอกว่าผมจะออกตอนปีใหม่ โอเคผมออกตอนปีใหม่นะครับแต่เลยมาหลายวันแล้วนะครับ แช่แข็งไว้กับของผมนะฮะ สองขวดนี้ น้ำผึ้งปลอมนะครับผมอันนี้ของผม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  ส่วนนี้ลูกค้าส่งมาให้พิสูจน์อีกเหมือนกันนะครับ แต่ละดอกผมจะจดนะฮะ อันนี้อีกเกสรหนึ่งนะครับผม ลุ้นให้เป็นไข่อยู่เนี่ยนะครับ จะได้ออกคลิปอวดน้องๆเพื่อนๆนะครับผมให้มันเป็นไข่อย่างเดียวครับผมไม่ช้าก็เร็วเป็นแน่นอนนะครับต้องใจเย็นๆเรื่องเป็นไข่นะครับ เพราะมันเป็นน้ำผึ้งสดนะครับผมไม่ได้ต้มไม่ได้อุ่นไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับผม สีจะแตกต่างกันไปนะฮะ นี่ก็ขวดหนึ่ง คนละป่ากันครับผม มีขวดน้อยๆนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นก้อนนะฮะผมก็แช่ไว้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ผมจะรอให้มันขึ้นไข่นะฮะ หรือเกสรบางตัวเนี่ยนานมากนะครับผม กว่าจะขึ้นไข่นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะมีลูกค้าบางท่านแชทมานะครับผม บอกน้ำผึ้งทำไมเป็นไข่ <laughs> เวลาแช่ตู้นะครับคือเขาทานเกือบหมดแล้วนะฮะมันเป็นปกติธรรมชาติของน้ำผึ้งนะครับผม โดยเฉพาะน้ำผึ้งสดๆเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมตีมาเนี่ยนะครับ มันเป็นไข่ครับผมนะฮะ หรือบางเกสรอาจจะไม่เป็นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหวานของดอกไม้ด้วยนะฮะแต่ถ้าไปช่วงเดือน4เดือน5เนี่ยโอ้โห ลองมาแช่ดูนะครับผม บางที 2-3 คืนเนี่ยเป็นเลยนะฮะ ขาวทั้งขวดครับผมการเป็นไข่ของน้ำผึ้ง มันก็จะเริ่มขึ้นที่ก้นขวดเนี่ยนะฮะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแช่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นทั้งขวดครับผมอย่างที่คลิปมันมีปกคลิปอยู่นะฮะที่ผมลงไปนะครับคือขาวทั้งขวดเลยนะ เมื่อปี14 14หรือ15นะครับผม ช่วงนั้นโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งจนกว่ามันจะเป็นไข่นะครับ ผมไม่เอาไปไหนนะฮะ อยู่ระดับนี้อยู่นะครับกับอีกหนึ่งแก้ว น้ำผึ้งแท้ๆเนี่ยนะครับที่ผมหามานะครับ แช่แข่งกับของปลอม2ขวดนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะฮะ ไว้มาดูกันคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ